สวัสดีครับพวก
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่สายเลือดวาย
My Blood Taste
My Blood Taste
วันนี้นะครับพวกเราชาว
ชาวเกาหลี
เซเวีย
แน่นอนว่า ก็ได้อยู่ เป็น X-Men ได้อยู่
เราเรียกว่า XXL Men ค่ะ
โอเค XYZ Men ค่ะ
ค่ะ
แค่คำว่าเป็นก็น่าจะเหมาะแล้วหลายคนนะ แค่ก็เหมาะแล้ว
เราเป็น XL Men ค่ะ
แน่นอน
ใช่
คุณผู้
ว่าเห็น
ค่ะ
ชม
เรา3คน
3 คน
สามคน
กับสภาพที่ไม่ปกติเช่น
ไม่
ไม่
นี้
ปกติเช่นนี้
ปกติ
แน่นอนว่าเราไม่น่าจะเป็นคอนเทนต์ทั่วไปแน่นอน
ใช่เพราะเป็นคอนเทนต์พิเศษไข่ดาว
แน่นอน
ถูกต้อง
ถูกต้อง
และนั่นก็คือคอนเทนต์กระเพราหมูกรอบ
พี่ทุกคนเห็นใน thumbnail อยู่แล้ว
ถูกต้อง
ว่าวันนี้เราจะมาดู
จริง
Blackpink
Blackpink
In your area
in your area
Area
ยังไงคำนี้ก็ฮิตติดปากทุกคนอยู่ดี
ถูกต้อง
จริงจริง
ยังไงก็ต้องพูดถึง
ที่สุด
ยังไงก็ต้องดู
และวินาทีนี้ เราจะไม่ดู MV นี้ไม่ได
ไม่ได
ไม่ได้
้
้
เด็ดขาด
เด็ดขาด
เพราะทำลายสถิติทุกสถิติไปแล้วใน 24 ชั่วโมงถึง
กี่วิว
86 ล้านบวกบวกวิว
เลิศ
ใช่
แม่
ใน1 วัน
แต่ว่าหนึ่งในนั้นไม่มีวิวฉัน
หนึ่งไม่มีวิวฉันด้วยเพราะ
แต่
เพราะว่าฉัน
ว่า
เธอมีวิว
รอดูเรียก
ฉันรอ
แชร์
<laughs> มีวิวแชร์
ใช่หนึ่งในนั้นไม่ใช่หนึ่งนะประมาณ30ในนั้นคือฉัน
ใช่อีเฟรมคือดูเป็นตาแตกตา
ฉันคือฉันรอ
ดาแต่
แฉะ
ฉันรอให้เฟรมพามาดูอีกรอบหนึ่งก่อน
ใช่
เราจะมาดูกันนะ MV นี้เดี๋ยวเราค่อยมาพูดถึงกระแสอะไรกันหลังท้ายคลิปอย่างนี้เราไปดูกันดีกว่าว่า
นี่เรากำลังพูดถึง MV ใหม่ล่าสุด
ถูกต้อง <laughs> ใช่
ยังไม่พูดเลยเพลงอะไร
MV ใหม่ล่าสุดของ
ใช่
Blackpink
ใช
เกริ่นก่อ่นว่า MV นี้เป็นแค่ pre-release single
โอ้
ไม่ได้เป็นเพลง title ของอัลบั้มนะ
เอาเหรอ
อือหือ
อ่ะ
Pre-release single คือยังไงนะ
เป็นหนึ่งในเพลงในอัลบั้ม
เป็นหนึ่งในเพลงในอัลบั้มแต่ไม่ใช่เพลงหลักหรอ
ที่จะเป็นเพลงหลักนะ
ว้า
เท่าที่รู้มา
ว
อืม
เพราะว่าเขาพูดว่าเป็นเพลง
แต่กระแสยังขนาดนี้
แม่
ที่สุด
เอาไงอะ
จริง
แต่นี่คือเพลงที่มีชื่อว่า Pink Venom
เวนัม
เฮ้ย
คือเหมือน
ไม่รู้อะเวลาเขาพ่นไป
เอาคำว่า Pink Venom เธอคิดว่าอะไรโปสเตอร์มันชัดอยู่แล้วแหละเพราะว่ามันเป็นแบบ
อะไรอะ
คือตอนแรกคือกำลังตอนแรกคิดว่ามันคืองูนั่นแหละ
อืม
แต่พอมันมีบางกระแสออกมาว่าหรือเป็นแมงมุม
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะคุณโรเซ่
โรเซ่เป็นไง
หนึ่งใน member
เออ
อืม
ขึ้น status ใน IG
เออ
ใน IG ข้างบนอ่ะอีตรง bio อ่ะ
อ่ะ
เออ
เป็นรูปแมงมุม
อืม
อ๋อ
แมงมุมขยุมหัวใจ
ลายตัวนั้นเอา
คุยกันก่อนว่ามันจะเป็นแมงมุมไหน
คุยก่อน แต่แมงมุมนิ้ง
อีนิ้งไม่แล้วหรอ
ซึ่ง จริงๆคือภาพโปสเตอร์ของเพลงที่เขียนว่า Pink Venom อ่ะมันเป็นรูปเขี้ยวมาอยู่แล้ว
อือหือ แมงมุมอาจจะมีเขี้ยวก็ได้ปะ
แมงมุมมีเขี้ยวนะ
เออแมงมุมมันกัดปะ เวลาคนเรากัดต้องใช้เขี้ยวกัดปะ
ฉันอยากให้เธอลองนิ้วไปจิ้มมันดู
ไม่แต่ว่าใน MV นี้อาจจะเห็นงูหรือเปล่า ก็เลยเป็นตัวเฉลยละ ว่าจริงๆแล้ว
อ๋อ
pinkvenom ที่
เฉลย
ไม่รู้ไงยังไม่
ว่าคือ
เฉลย
เคยดูไงมันดูคนเดียว
งู
อ่ะเฉลยเลยเหรอ
งู
งูใช่ไหม
โง่
งู
อ๋อไอ้คำแก้วมันเป็นโง่
ใช่
มันมีงู
เรามาดูดีกว่าเขาจะเป็นงูแบบไหนกันบ้าง
อ่ะ
หรอหมายถึงทุกคนเป็นงูคนละสายพันธุ์อย่างนี้หรอ
ใช่เธอกับปะ
กับปากไม่ใช่งู
มีงูกับปากก็มี
งูกับปะก็มี
อ๋องูกับปะ
แต่เธอเป็นตัวกับปาก
อ๋อ
เธอสบายใจได้เธอไม่ใช่งู
โอเคโอเคโอเค
โอเค เรามาดูกันดีกว่าว่าทั้ง4คนจะทำ performance ได้ออกมาเลิศแค่ไหน
จริงรอดูเลย
ได้ไป
ป่ะ ลำโพง
ลำโพง
อีบ้าเออ
Blackpink
Blackpink แฟนดอม
อ่ะแฟนดอม
ของวงนี้เขาเรียกว่า Blink
บลิ ง
Blink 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 Blink
ก็คือการรวมคำระหว่าง blackpink นั่นเอง
เธอ Blink Blink
Blink
เธอเป็น Blink ไหม
สีประจำด้อมอ่ะสีประจำด้อม
Blink เราเป็น
อ่ะ
Blink แบบอ่อนๆ
Blackpink
ก็เป็นสีอะไร
ชมพู
ชมพู อุ๊ยมี sound ให้ด้วย
ใส่ sound effect
ปะ
กูว่าแล้วชมพูปะจริงว่าชมพู
ชมพู อันยองเอาไม่ใช่
อันนี้
โอ๊ยตายแล้วคือ
อุ๊ยอยู่ดีๆก็อยากทัก Google Home เป็นภาษาเกาหลี
แค่รู้ว่าจะต้องดู blackpink อ่ะ
พูดเกาหลีเลย
มึงคายออกมาน้ำลายกูกลายเป็นลามยอน
เอ๊ะแป๊บนึง ขายอยู่ร้านไหน ขายอยู่ร้านไหน
จริง ก็เอาจริงแค่ได้ยินชื่อปุ๊บกูใส่เป็นนั้นเลยจ้ะ
เป็นลามายอนเลย
เป็นใส่เป็นชุดฮันบกเลย
ตายแล้ว
อันยอนเอาอย่าง อะไรนะ
Hi Google
โอเค
Hello Google
โอเค Google Connect Bluetooth
Sorry, I don't understand.
Okay Google Connect to Bluetooth please.
Okay, looking for paired devices.
เลิศ
อ่ะมา
อ่ะไป
ป่ะ พี่จีซู
อุ้ยนี่คือแบบ
อุ้ยชอบอ่ะ
นี่พี่จีซู
อุ้ย
นี่จีซูเหรอ
เขาเหมือนเป็นลัทธิอะไรปะจากหมู่อู้
อู้
เจนนี่
นี่เจนนี่
อืม
ที่สุด
อืม
ชอบเจนนี่อ่ะ
ป๊อปลง
ลิซ่า
สวยมาก
แอปเปิลดำเหรอเมื่อกี้
เฮ้ยสายตา
โรเซ่
เฮ้ยสวยมากเลยอ่ะ
สวยมาก
อืม
พี่จีซูสวยมากจริง
สวยทุกคน
Pink อืม
สวยมาก
อุ้ยชอบอ่ะชอบท่าเต้นนี่เลยอ่ะ
เลิศ
Black pen and aim, got bodies like Rambo. Rest in peace, please light up a candle.
เท่ มาก
This the life of a
อื
โอ้แล้วดูเอวดิ
ม
vandal, messed up, and I'm still in Celine. Designing crime, so it wouldn't be me. Diamond shining, driving silence. I don't mind it.
เท่มาก
I'm riding, flying private side by side with a pilot. Up in the sky and I'm wild and silent on him, and there's no chance. 'Cause we got bodies on bodies like this a slow jam.
อืม
자, 오늘 밤이야. 난 독을 품은 꽃
อืมไฟ
네 혼을 뺏은 다음 Look what you made us do. 천천히 널 잠재울 fire. 잔인할 만큼 아름다워. I bring the pain like this, that pink venom, this, that
ว้าว
อืม
pink venom, this, that
เลิศ
อืม
อุ้ย costume ดี
pink venom. Get 'em, get 'em, get 'em.
อื ม
Straight to your don't like.
เลิศ
Whoa, whoa, whoa. Straight to your don't like. Ah, ah, ah. Taste that pink venom, taste that pink venom,
อุ้ยฉันชอบท่านี้
สวย
taste that pink venom.
มาก
Get 'em, get 'em, get 'em. Straight to you don't like. Whoa, whoa, whoa. Straight to you don't like. Ah, ah, ah. 원한다면 provoke us. 감당 못해 and you know this. 이미 퍼져버린 shot that potion. 네 눈앞은 핑크빛 ocean. Come and give me all the smoke, don't give me more like I'm so rock and roll. Come and give me all the smoke, 다 줄 서봐.
โอ้
Just stop, drop. I bring the pain like
ว้าว
ra-ta-ta-ta, ra-ta-ta-ta,
อืม
ra-ta-ta-ta, ra-ta-ta-ta, ra-ta-ta-ta,
อืม
รัชชาชา
ra-ta-ta-ta.
เฮ้
Straight to you, straight to you, straight to you, don't like.
เฮ้
รัชชาชา
เฮ้
เลิศ
เฮ้
เตะน้ำเลิศ
จะเออโอ้
I bring the pain like.
อ่าอุ้ยชอบท่อนสุดท้ายมากเธอขนลุก
ชอบมาก
ฉันขนลุกท่อนสุดท้ายมากเลยอ่ะ
ชอบมากชอบมาก
perfect
มันแบบเธอมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเฮ้ยขนลุกเนี่ยขนลุกที่ต้นคอมากคือมันฮึกเหิม
ใช
มันฮึก่เหิมจริงมันดูแข็งแรงมันปลุกใจ
มันฮึกเหิมคือเห็นเออมันดูฮึกเลยมันเออมันปลุกใจอ่ะ
มันปลุกใจปลุกใจกระเทยกระเทยลงไปสู้
จริง
คือถ้าสมมติว่า เพลงนี้คือเพลงปลุกใจกระเทยคว้าปืนตอนนี้กระเทยคว้าปืนแล้ว
กระจายคว้างูเลยค่ะ
คว้างู เออบ่วงนะครับบา
อืม
เป็นไง
ปลุกใจ
ดู performance ของทั้งสี่คนใน MV
ชอบมากชอบท่าเต้นท่านี้ท่าภาพ
ภาพรวมสวยมาก
ขอท่าหนึ่ง
หันหลังไปเด้อไปหนึ่งหนึ่งหนึ่งโอเคขอโทษคุณผู้
อ่า โอเค
ใช่ปะวะใช่ปะวะ
ชมด้วย
ปิดคลิปแล้วล่าสุดคุณผู้ชมปิดคลิป
ขอโทษคุณผู้ชมด้วยถ้าเห็นอะไรที่มันไม่ดี
ขอโทษด้วยขอโทษด้วย
สวยไหม
สวยมาก
สวย
สวยมาก
สวยมาก
สวยมากคือเข้าใจเลยว่าแบบพอดูเสร็จอะอะไรวะคือมันต้องดูอีกรอบทันที
ต้องดูใหม่
คือ พี่รู้สึกว่าทุกอย่างเกิดขึ้นไวมากคือความ
มันไวมาก
มันประทับใจทุกอันเลยมันชอบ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 อ้าวจบ
อืม
แล้วรอบแรกที่เฟรมดูอะ จับไม่ถูกเพราะแบบทุกอย่างมัน
มัน
ใช่มัน
ดึงแบบ
น่าดูไปหมดจริงจริงจริง
แบบทุกอย่างมันน่าดูไปหมดเก็บรายละเอียดไม่ทัน
สำหรับเราการดูครั้งแรกคือ
ตกใจตกใจเหมือนกัน
พี่รู้สึกมันเขาเรียกว่าอะไรวะเขาเรียกอะไรวะมันความรู้สึกที่ เฮ้ย จบแล้วเหรอ
จบ
มันยังเพลินอ่ะมันเพลิน
มันเร็วมาก
มันเร็วมาก
แล้วก็ทุกๆอย่างอ่ะมัน
มันเร็วมากเพราะอะไรเพลง3 นาทีไง
ทุกอย่างมันฉึบฉับ
3 นาที
เออทุกแต่ว่าทุกแต่ว่าทุกๆช่วงมันฉึบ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 แล้วทุกๆฉึบมันมีอะไรให้ดูเยอะ
ขอ8 นาที
มันมี detail
มาก
ใช
เยอะ detail มันเย่อะมาก
จริง
จัดเต็มมากดูฉาก
อืม
อืม
YG จัดเต็มฉากไม่เคย
อืม
CG
จริงแล้วชอบมากโดยเฉพาะแบบ
ฉากไม่เคย CG
ตอนเตะน้ำตอนอะไรเต้นบนน้ำคือทุกอย่างมันพร้อมมันเป๊ะแล้วพอมันพร้อมมันเป๊ะทุกอย่างมันกระเด็นน้ำกระเด็นเรามาทุกอย่างมันพร้อมกันหมด
อืม
จริงอ๋อนี่ไงเคี้ยวงู
ใช่ที่เป็นโปสเตอร์เปิดตัว
ใช่
อืม
แต่คลิปเปิดตัวก็เหมือนกัน
อือหือ
ตอนแรกเลยที่รถของลิซ่าโผล่ไม่ใช่รถของเจนนี่ที่ชนกำแพงกำแพงเป็นรูปเขี้ยวงูนี่เห็นไหม
อืม เออชอบชอบ
โหดูไม่ทันน่ะ
ชอบ
เห็นไหมรอบแรกคือมันเก็บไม่หมด
บอกแล้วรอบแรกมันเก็บไม่หมดอ่ะ
เก็บไม่หมด
หรอกรอบแรกไม่หมด
มันเก็บไม่หมดแค่มองหน้าน้องก็คือสวยคือแค่มองหน้าน้องก็
ฉันเลย 30 รอบไง ฉันเลย30 รอบ
ต้อง30 รอบพอเก็บ
จริง
อืม
โอ้ชอบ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 
มีอันนี้ก็คืออ่านมาก็มีหลายคนบอกว่าท่อนไม่ติดหูแต่พี่ว่าติดหูนะ
ติดหูนะ
เธอฉันติดมากฉันติดมาก
เออ พี่ว่าแบบมันติดนะ
This that pink venom this that pink
ติด ดะเพลง
จริง
venom
เวน
คือติดมาก
เธอ ไปปกติด้วยบิ๊กแบบจะบอก blackpink อะ
เออ
ท่อนฮุกมาจะตึบตึบอะเข้าใจปะ
เออบีด
อืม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 
แบบจัดเต็มแบบ
อืม
จัด
อืม
รอบนี้มาแบบ This that pink venom this that pink venom
ใช่แล้วมัน มีเสน่ห์ มันมีความเซ็กซี่ปนความแบบ
ใช
จริ่ ง
เปรี้ยวความแบบ
เธอเข้าใจคำว่า pinkvenom ปะ
จริง
เออมันต้องมาแบบ
เป็นพิษ
เป็น
เชือดแบบ
ที่แบบ
พีชที่มันแบบหอมหวานหวานหวานแบบ
เชือดนิ่ม
เออ อืม
ๆอืมนั่นแหละมันคือแบบ
มันคือกระเทยค่ะ
เอาจริงๆปะ
ใช่มันคือตัวร้ายซ่อนเปรี้ยว
คนรอบคนหลายๆคนก็ทักฉันว่าเฮ้ยทำไมเพลงนี้ฉันรอมา2 ปีไม่ได้หนังจะเธอเอาจริงมันดีเลยนะมันดี
ทำไมฉันชอบวะ
เธออาจจะ
มาก
เออ
คือคนอาจจะรู้สึกว่าเราติดกับอะไรที่แบบว่าบุมบายาติดอะไรที่แบบว่า
มันพีค
ก่อนในแบบดูดูดูอย่างนี้หรืออะไรที่มันแบบ beat มันหนัก
ใช่ แต่ MV นี้คือทำลายทุกสถิตินะ
แต่อันนี้ฉันว่ามันพลิกนะมันรู้สึกว่าแบบ feeling มันแบบมันเชือดเฉือนนิ่มๆมันเซ็กีซี่มันแบบ
มันด
มันติดหูยังไงก็ติดหู
ยังไงก็ติดหูจริง
อืม แล้วก็งงว่านี่ไม่ใช่เพลงแบบ เพลงหลักของอัลบั้มหรอ
This that pink venom this that pink venom this that pink venom
เพราะนี่คือติดหู แล้วนะ
หรืออาจจะใช่ก็ได้ไม่ใช่อีกเหรอ
เออแต่ถึง
ไม่เขียนว่า pre-release single
ไม่รู้แต่ถึง
ไม่ได้เขียน
อ๋อ
ไม่ใช่
ว่า title
ถึงไม่ใช่ก็ถือว่ามันเป็นผลงานที่ดีผลงานหนึ่งเลยของ
อ๋อ
อ่ะ
แบ็คพลิง
อืม
ดีมาก
อืม
สมการรอคอยอยู่แหละ
สมควรรอคอย2 ปีอ่ะเธอ2
อืม
ปีมากับอัลบั้มนี้และพร้อมจะตะลุย
ฉันจะกลายร่างเป็นงู ฉันจะพ่นเวนอมออกมาเป็นสีชมพู
เธอคือ
ล่าสุดเป็นอะไร
เพราะว่าฉันเป็นปู
ปูนาขาเกด้วยล่าสุด
ไม่ใช่ตัวใหญ่จะไม่มี
ตัวใหญ่ซับไม่มี
ตัวใหญ่จะไม่มี
ตัวใหญ่ซับไม่มี
ใช่แล้วเขากำลังจะ
อะไรเนี่ย
World Tour ในนามของ
อ่า
Born Pink
เอา
Born Pink
B O R N
BORN Born เกิดมาเป็นสีชมพู
Born อ๋อ Born Pink
เออ
ใช่และหนึ่งในนั้นคือประเทศไทย
เหมือนเราเลยปะเราแบบเป็นสีชมพู
ไม่เราบอลแบ็คค่ะ
และหนึ่งในนั้นคือประเทศไทย
เฮ้ยเมื่อไหร่
ปีหน้าดิ
ปีนี้ปลายปี
อุ้ยปีนี้เลยเหรอ
อุ้ยปลายปีจะถึงคิว
ดิสตาพิง
ขออะไรรู้ป่ะ
Stop
อ่ะ
กดบัตรทันหรือเปล่า
อันนี้ยากสุด
อันนี้เป็นเรื่องยากมาก
มึงบอกเลยไม่มีโอกาส เอาจริงถ้าถึงจะเป็นราชมังก็ไม่รู้จะทันหรือเปล่า
จริงโหต้องราชมังเท่านั้นแหละ
ราชมังก็ไม่รู้จะกดทันไหมบอกแค่นี้
ถ้า Impact ก็ต้องจัด7วันอะ
7 วัน
Impact ต้อง7 วัน
จริงแล้วขอให้บลิงไม่ต้องไปครบ7 วันแบ่งให้กูบ้าง
จริงแบ่งให้บ้าง กดอะไรมาก็ขายขายบ้าง เทขายไม่ต้องบวกกำไรก็ได้
ใช่ จะไป
ขอไว้ก่อนเลยเนาะ
ขอไว้ก่อนเลย
ออกตัว
กูไม่ขอไว้ก่อนเลย
ออกตัวก่อนเลย
เลยเนาะ
ว่าต้องไปแน่นอน
เออ
จริง
ชาอูที่ขอไว้ก็ไปจนได้
ก็ใช่หาความพยายามไปได้
ความพยายามไปได้แต่ blackpink ขอเหอะ
อันนี้ มันไม่น่าเลยอ่ะมันยากมากในการ
ยากมาก
คว้าบัตรมา
เธอ
แต่แค่มาเยือนประเทศไทยก็ถือว่าเป็นบุญของประเทศแล้วนะ
และ ที่สุด
อืม
เธอแค่ดู มาดูกันคือจริงๆอ่ะฉันอยากจะเอาภาพอะไรมาให้เธอดูมากเลยว่าแบบ
อ่ะ
ช่วงที่แบบ MV ปล่อยออกมาว่าประเทศไหนดูอะไรแล้วมีความชื่นชอบอะไรมากที่สุด ลิซ่าของเรากวาดทวีปอเมริกาไว้เกือบหมด
อืม
เลิศ
แต่ฉันก็ชอบน้องลิซ่า
สุด
อืม
ที่สุดอยู่แล้ว
ชอบเหมือนกันชอบลิซ่าเหมือนกัน
อืม
ๆเราเป็นเมลิซ่าแต่ถามว่าอีก3คนเรารักไหมรัก
เออ
แต่ฉันชอบโรเซ่
ตกลงว่าลิซ่าหรือโรเซ่
ฉันไม่มีเมน
ไม่ใช่โรเซ่หมายถึงคนหมายถึงขนมปัง
ขนมปังโรเซ่
ไม่
โรเซ่เธอชอบโรเซ่เธอชอบอะไรของโรเซ่
ไม่มีเมนชอบทั้งคู่
ชอบทั้งคู่
ไม่มีเมน ไม่มีเมนแบบจ๋าจ๋า
จ๋าจ๋าจ๋า
อืม
ตอนแรกฉันรักเจนนี่มาก แล้วก็สักพักแบบลิซ่าดึงความสนใจฉันไปหมดเลยเว้ยแก
ฉันชอบการเต้นของลิซ่า
อืม
แล้วก็ชอบ
ถ้าการเต้นต้องลิซ่า
ฉันชอบการเต้นของลิซ่าแล้วก็ชอบความแบบเวลาเขา
เออ แต่ฉันชอบว่าโรเซ่ที่เขาดึงเสน่ห์ใน MV อ่ะ MV เขาจะดึงเสน่ห์ไปเยอะมาก
ใช่
แล้วก็พี่ชอบเวลาน้องพูดอ่ะมันมี
อ๋อ
น้ำดำ
ความ
ดำด
พิษ
ความพูดของเวลาลิซ่าพูดพี่ว่ามันน่ารักแล้วเวลาเขาร้องเพลงมันจะมีสำเนียงการร้องของเขา
เธอชอบลิซ่าเหมือนกัน ไงเธอต้องติดตามช่อง YouTube ลาลาลิฟิล์ม
ำอ่า
เวลาน้องแบบร้อง แบบ
มันมีเสน่ห์เนาะ
มัน มีคำเวลาสำเนียงการออกเสียงของน้องมันน่ารักใช่
มันมีแบบสไตล์ของเขาอืม
อันนี้เราอวยรวมก่อนนะเพราะเรายังไม่ได้ดูในเรายังพูดถึงใน
ชอบ
MV นะมันซ่อนอะไรไว้เยอะมาก
ใช่
จริง
คุณแม่
แต่ฉันดูไม่ทันอ่ะมันต้องดูเก็บ
อืม
ดูอีกรอบไหม
อีกรอบไปเลยดีไป
เออดูอีกรอบด้วยปะคือดูไม่ทันอ่ะ
ดูอีกรอบไหมดูอีกรอบไหม
เก็บรายละเอียดไป
ป่ะ
เนี่ยชอบแต่ตอนนี้เลย
อืม
ชอบนะ
มันมีความกลิ่นอายญี่ปุ่นไหมลัทธิอะไรสักอย่าง
จริงนึกถึงลัทธินึกถึงแบบ
สวยมากแล้วเดี๋ยวท่อนกลางๆจะมีเรื่องความแบบภารตะอินเดียเข้ามาผสม
เออเออ
เนี่ยมัน
นี่เห็นไหมงู
เออเอองูจริงด้วย
ขออนุญาตคุยผ่าน MV เลยนะทุกคน
อืม
จูไบจู
เนี่ย เนี่ยสำเนียงการออกเสียงน้องมันมีความแบบ
เห็นไหม กาลาตะปะ
อืมเหมือนอยู่ในพีระมิด
เออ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 
ใช่
자 오늘 밤이야 난 독을 품고 네 혼을
น้องหยิบอะไรขึ้นมา
โคลน
หัวใจ
หัวใจ
หัวใจเหรอ เหมือนดาวมอแอกเลย
สวยมากสวยมากมองแอกเลยเหรอ
VR
เพลไล
ชอบผ้าแบบพลิ้วข้างหลัง
ว้าวว้าว เฮ้เฮ้เอ้
Taste that pink
เสียงลิซ่า
โอ้ยชอบอ่ะชอบชอบชอบ
Pink venom, get 'em, get 'em,
เห็นอ่ะ
Straight to your don't like. Whoa,
หลังจากนี้สิที่คนแรกคู่อะลิซ่าเจนนี่อะคือแบบ
เออ
นี่
Can it aim?
เนี่ย
Bodies like
ฟัง
Rest in peace, please light up a candle. This the life of a vandal, messed up, and I'm still in
อุ๊ย
ลีน่ะ
Decided crime, so it wouldn't be me.
Yeah.
Diamond shining, driving silence. I don't mind it. I'm riding, flying private side by side with a pilot.
เฮ้
Up in the sky and I'm wild and silent on him, and there's no chance. 'Cause we got bodies on bodies like this a slow dance.
เฮ้ เฮ้
อันนี้ก็มีความญี่ปุ่นไหมหรือยังไงมีความ
เอ
พระจันทร์
พระจันทร์
อมัน
<laughs> ไม่ใช่ได้ใช่
Look what you made us do. 천천히 널 잠재울 fire.
สวยมาก
อันนี้ข้างหลังมันคืออะไรอ่ะข้างหลังของน้องคืออะไรอ่ะ
เหมือนเป็นถ้ำอะไรสักอย่างปิด เหมือนขังเวนอมไว้เหรอ
ใส่แบบ ไว้ตอนนี้ได้พิงเฮ้
This that pink venom,
เงินกันเฮ้
Straight to your don't like.
เฮ้ เฮ้
Whoa, whoa, whoa.
เฮ้
Straight to your don't like.
เฮ้
Ah, ah, ah.
เฮ้
Taste that pink venom, taste that pink venom, taste that pink venom.
เฮ้ เฮ้ เฮ้
Get 'em, get 'em,
เฮ้
Straight to your don't like.
เฮ้
Whoa, whoa, whoa.
เฮ้
Straight to your don't like.
ฮะอาอาเฮ้
원한다면 provoke us. 감당 못해 and you know this.
เฮ้
이미 퍼져버린 shot that potion.
เฮ้
เนี่ยมันเหมือนห้องเก็บอะไร
อืม แม่งูเอ๋ย
เก็บพิษเปล่า
เออไหม
ผีเสื้ออะไรแกหรืออะไรอ่ะที่อยู่ใน
ผีเชื่อแช่แข็ง
I bring the pain like
อะไร เนี่ย
อันเนี้ยชอบสายดึง
เฮ้จริง เฮ้
รัตตตา
เฮ้ เฮ้
Straight to your, straight to your, straight to your don't like.
จะเฮ้เนี่ยเท่านี้ชอบอ่ะเอ้ยเนี่ยดีมาก
เนี่ยมันสวยมาก
เออ เออไปลูกไป
I bring the pain
like
ที่สุด
ก็ไม่ผิดหวังเลย
อืมฉันบอก
จริง
ประทับใจ
ฉันไม่ผิดหวังเลย
ลิซ่า
อืม
คือทุกคนเก่งมาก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 แต่ละคนคือ
อืม
เป็นตัวแทนของแบรนด์ high-end ล้วน
คืออย่างคือฉันอะไม่ได้เป็นบลิงแล้วก็ไม่รู้ไม่
แบบขนาดนั้นอืม
รู้ว่าใครคือ visual ของวง แต่พอมาดูอะ ทุกคนคือ visual จริง
ๆทุกคนคือ visual
เออเข้าใจว่าสวยกันไปหมดปะ
จริง
ๆเออทุกคนสวยแล้วทุกคนดึงสายตาคือในท่อนของตัวเองทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองได้ดี
สวยทุกคน
ดีที่มากใช่ใช่
มาก อืม มันแบบ มันดีมากสี่คนนี้คือแบบเอาอยู่แล้วอะเป็นวงที่สมาชิกน้อยแต่แบบน้อยแต่มากน้อยแต่
อ่า
energy ล้นมาก
ที่สุด main rap สองคนลิซ่าเจนนี่ก็คือแบบ
อืม เออ
ยากจะหาคนทำได้แบบนี้
จริงแล้ว vocal อีกสองคนก็ทำได้ดี
ว่าอือหื
อืม
อ เธอ อะไรขนาดนั้น
ที่สุดนี่คือที่สุดคุณผู้ชม
ฉันอยากเต้นเป็น
ก็
คิดอยู่
เธออยากเต้นได้แบบไหน
mission หรอ
แบบได้แบบไหน ลิซ่าเลยเหรอ
ใช่ต้องเต้นแบบลิซ่าสิความฝันอันสูงสุด
เธอรู้ไหมว่า ครูที่ create ท่าเต้นของเกาหลีที่ดังๆ
ของ YG
อ่า
เขายังพูดเลยว่าถ้าลิซ่าเป็นครู create ท่าเต้นนะคือที่สุดของโลกใบนี้ละ
อืม เราจะเต้นอย่างลิซ่า
แม้จะออกมาอย่างลิซ่าก็ตาม
ก็ตามใช่
เธอจะเหมือนลิซ่าที่มันสู้กันอะสองตัว
อย่างน้อยก็มีความพยายาม เฮ้ยฉันเห็นคลิปใน
ทำไมแบบ
TikTok อ่ะที่มันกอดกันกลางถนน
เออนั่นแหละไปสู้กัน
อย่ามาบูกี้ฉันฉันแค่อยากเต้นสวยเหมือนน้องลิซ่า
ใช่ ใครๆก็อยาก
รอวันนั้นแล้วกันคุณผู้ชม
ต้องฝึกฝน
ใช่จะรอวันนั้น
แต่เราคงไม่ได้ถ่ายคุณผู้ชมดูเพราะว่ามันอาจจะ
มันอาจจะอุจาดเกินไป
ใช
ใกล้เคียงกับคลิปลิ่ซ่ากอดกันกลางถนนเกินไป
จริง
อย่านะ
เออเมื่อไหร่จะมาไทยคอนเสิร์ตวันนั้นเมื่อไหร่วันนั้นจะมาถึงฉันจะไป
จริง ก็ จริงก็ รอหวังวันนั้นแล้วกัน แล้วก็คิดว่า Blink Thailand ก็คงจะแบบ
อื้อหือ
แห่แหนกันไปสุด
เธอ เป็นล้าน
รวมถึงเรา
ประเทศไทยมีบลิงหลายล้าน
ก็จะไปด้วย เราเป็น junior Blink ได้ไหม
เราเป็นหนึ่งในบลิงที่
เออได้ไหม
เราผัน
Get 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 get
คือช่วงที่แบบเมนเราอ่ะหายไปจากวงการ
อืม
5 ปีอ่ะกว่าจะ comeback ก็คือ Girls' Gen
get get get
ใช่
เราก็แอบมาอยู่กับที่นี่
แล้วก็มาอยู่ตรงนี้
มาอยู่กับบิงมาอยู่เป็น
get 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 get
ใช่
บิง
ช่วงที่แบบ GOT7 ยังไม่มาเก็บตัว
อะไรอย่าง นั้น
get get
อยู่แล้วก็
get
มาเป็นบิง
มาเป็น Blink ก่อนแป๊บนึงได้ไหมอะไรอย่าง
ใช่เราต้องเป็น
ปิ
นี้
อย่างนั้น
งแบบ
เออไม่หยุดเลยนะเขาคิด
Straight to your dome like whoa whoa whoa
ท่าใน หัวมาแล้วนะ
ใช่
straight to your dome like
อ่ะ
คุณผู้ชมและนี่ก็คือ feeling
ใช่
สำหรับต่อกับพี่ไรคือครั้งแรกนะ
ใช่พี่เพิ่งดูครั้งแรกอืม
เพราะว่าคือเก็บไว้ยังไม่ได้ดู
พี่ชอบนะมันฮึกเหิมอ่ะมันสนุกอ่ะมันเหมือนเชียร์
เออ และเนี่ยคือกลับไปก็จะไปดูอีก
ใช่มันเหมือนเชียร์มันสนุกอ่ะ
จะไปดูอีก
มัน feel ม่วนจอยอ่ะ
มัน
เอาจริงอ่ะก่อนไปทำงาน
เออ
ฉันต้องฟัง
ม่วนจอย
ปลุกใจ
ตอนก่อนทำงานบนรถปุ๊บเปิดเลยเพลง
ตื่น ตื่นเลย
ใช่
Venom ต้องมา
ตื่นแน่นอน
เพราะว่าฉันอยากไปเดินสับสับแบบลิซ่าตอนทำงาน
จริง อืม
เฮ้ย
ต้องได้เหรอวะ
เฮ้ยลิซ่าไม่มีผม
อะไรเนี่ย
แรงนะ
ใช่
สนุกอ่ะชอบ
เนาะ
อืม
ชอบ
สวยนะ
สวยสวยก็ยังคงชมเสมอว่าแบบว่า
ฉันชอบมาก
MV ของเกาหลีเขาสวย
สวยจริง
อลัง
สวยแบบใดๆมันดีไปหมดเลยอะองค์ประกอบ
เขาบอก เขาบอกว่า MV เนี้ยทุ่มทุนสร้างมากสุดละ
อืม
อืมไม่ถึงของน้องอะเหรอ
ฉากอะ ของเนี้ยเพลงเนี้ย pinkvenom เนี้ย
ของวงนี้ อ่าฮะ
ก็ไม่แปลกใจ
หมายถึงเมื่อเทียบกับของวงน้องใช่ไหมหรือว่าภาพรวมโดยทั่วๆไป
อลังการไหมล่ะ น่าจะทั้งหมดเออที่หมายถึงว่าค่ายเขาทุ่มทุนอะ
อ๋อ อ๋อก็ไม่แปลกนะแต่สวยมากเลยนะ
เอาค่าย
ก็เห็นความตั้งใจของ YG แหละ
<laughs> มันจะของเจ้าแล้ว
ก็แต่ก็ไม่ได้ว้าวหมายถึงว่าไม่ได้เซอร์ไพรส์มากเพราะว่า YG เขาก็มาอย่างนี้อยู่แล้ว
เอาจริงไม่ว่าแบ็คพิง
เขาสุดอยู่แล้ว
ยังไงอะต้องสุด
อืม
ให้ blackpink นั่นแหละ
เขาสุดอยู่แล้วแล้วก็สุดจริง สุดยอด
เพราะ blackpink เข้าไปสุดจริง
จริง
สุดแบบเตลิดเปิดเปิง
อืม
เป็นวงแรกเป็นเหมือนกับเพลงแรกละกันเพลงแรกใน YouTube ที่ภายใน9ชั่วโมงถึง50ล้านวิว
อืม
ที่สุดปะ
เกินไปไหม
เกินปุยมุย
กุนปุยมุย
เกินไปไหม
เกินปุยมุยแล้วก็น่าจะยังทะยานไปต่อนะตอนนี้คือ 149
ไปต่อแน่นอน
คือจะ150แล้วอีกนิดเดียว
ไปต่อแน่นอน
คืนนี้แหละเราไปสองคนไปปั่นให้มันถึง 150แต่เป็น
น่าจะถึงน่าจะถึงอยู่
เกินแล้วเกิน
150วิวพอ
ไม่ใช่ล้าน
เราสองคนไง
อ๋อสอง
149
แต่
คน
ล้านวิวอ่ะ
คนอื่นเขาก็ปั่นอีกไง
ไปเรื่อยใช่
ตกวันละ50ล้านวิวอ่ะเพราะว่า 3วันอ่ะจาก
อืม
3วันแล้วอะตอนเนี้ย
ตอนเนี้ย
ใช่เอาจริงถ้าไม่ปั่นอะแค่คนฟังทั่วไปเดี๋ยวมันก็พุ่งไปเยอะแล้วแค่ฟังอะ
จริง
จริง
ตกวันละ50ล้านวิว
ไม่วันแรกก็80กว่าล้านแล้ว
อ๋อโอเค
วันแรก80กว่าล้านแล้วแม่
แต่เรทก็มาหลังๆก็ชะลอหน่อย
ใช่ไม่ต้องดูแค่ YouTube หรอกไปดู IG เดียวอะแต่ละคนอะ
คือเป็นวงที่ยอด follow IG สูงลิบมากร้อย
สูงที่สุด สูงที่สุดใน
คือ 60ขึ้นหมด
อันนั้นเกาหลีใช่
ที่สุด
แม่บอกเลย
ขนลุกนะ
ขนลุก
ยอด
จริงๆมันมีดราม่าด้วยเล่าได้ปะ
เล่าไปไหนปะ
มันมีดราม่าในอินเทอร์เน็ตคือท่อนที่แบบ one by one and two by two
อ๋อ อันนั้นมันมีดราม่าเพราะว่ามันไปเหมือนเพลงที่
ของ เพลงของแม่ริฮันน่า
อ๋อของมิ ลีฮันน่าเขาร้องไว้
อือฮึ
เออ
แต่ว่า YG มาชี้แจงแล้วว่ามันไม่ใช่
ใช่เอ
YG ซื้อลิขสิทธิ์
อ
คือมีท่อนนี้จริงๆของรีฮันน่าจริงๆ
อือฮึ
แต่ YG ซื้อลิขสิทธิ์จากรีฮันน่ามา
คุยกันแล้วเราเอามาแล้วและที่สำคัญรู้ป่ะ
คือแบบตั้งใจเลยตั้งใจเอาท่อนนี้มาใช้แล้ว
และที่
ใช่
โดยการรู้ลิขสิทธิ์มา
เออ
ถูกต้อง
เลย
และน้องก็ทำได้ดีเพราะลิซ่าเป็นคนพูดเป็นคนร้องแล้วก็อะไรรู้ป่ะมีคนเอาไปฟ้องถึงกับบ้านริฮันน่า
ใช่ อืม
อืม
แต่ปรากฏบ้านริฮันน่าทำไม ดีใจ
ดีใจ
อืม
ขอบคุณเพราะอะไรรู้ไหมเพลงนี้ของริฮันน่าพอไปดูคอมเมนต์ปัจจุบันอะ
เออ ยอดวิว
มาจาก pinkvenom มาจาก pinkvenom ทั้งนั้นเลย
เออคือเขาไปตามดู
อ๋อก็คือกลับไปด
กลับไปหาไปูดูเลยว่าแบบ
ใช่กลายเป็นกระแสเพลงนี้ก็กลับมาอีกทีหนึ่งด้วย
แม่ริฮันน่าบอกเลยว่า พอกระแสนี้กระทบเพลง
เออ
กระทบยอด Fenty Beauty ไปแล้วตอนเนี้ย Fenty Beauty ขายได้อีกปะ
เออ
อืม
รอดู
แม่จะกลับมาร้องเพลงเมื่อไหร่เนี่ย
ไม่รู้
ไม่น่าแล้วมั้ง
แม่ลืม
<laughs> ไม่ลืมไปแล้ว
แม่ลืมไม
แม่ยัง
ค์ถือยังไงนะ
เออ
<laughs> แม่ช็อตไมค์ไปเลยจริงงงนะแม่นะ
แม่ ถามจริง แล้วแม่แกงเก่งนะ
อืม
เออกำลังอาดว่ะ
อืม
อ่ะรอไปนะเอ้าแม่
แล้วแม่อัดกับใคร
อาดกับใครก่อน
แล้วแม่จะออนเมื่อไหร่
แม่อัดลิฟต์ลงกล่องเลยฉันว่า
แม่อ่านลิปโลกล่อง
เออ
แม่เตรียมบัตรออน
เออ
แม่เตรียมแบบรองพื้นอยู่
แม่ยังพูดไม่หมด
อ่ะอย่าไปแกล้งแม่เขา
เออนั่นแหละ
อ่ะ
ก็
สนุกสนานม่วนจอยชอบ
ใช่แล้วก็จะรอสนับสนุนผลงานต่อๆไป
ก็ จริง
นั่นแหละ
เราก็จะรอดูคลิปใหม่ๆต่อๆไป
และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวล
ใช่
ของ Pink Venom
วันนี้ ของ Pink Venom ชา
pinkvenom
เหมือนอยู่
เหมือนอยู่
ลิซ่า
ถือว่าตรงตามที่เรา คาดหวังไว้
อืม
เกินคาดด้วยซ้ำ
ใช่เพราะฉันดีใจแล้วฉันเป็นคนดูรอบ
อืม
premiere
อืม
ไลฟ์แบบสดๆใน2ล้านคนที่ดูตอนนั้น
อืม ลงปุ๊บดูปั๊บ
2ล้านคนมันเป็น premiere ไงคือย้อน
อืม
เออ
กลับไปได้มันเป็นไลฟ์ไป
นึกออก
เออ
2 ล้านคนที่ดูพร้อมกัน
อืม อือหือ
ที่สุด
พอบอกกับคลิปช่องเราเลยนะ
2คนเหรอ
<laughs> เราอยากดู
เขามี M
M เราไม่มี M
แต่เราไม่มี M
โอเค
อืม ฟังอะไรก็ทราบ
ชีวิตเศร้าอีกแล้ว
เดี๋ยวเราก็จะรอติดตามนะครับ เพลงใหม่ๆที่กำลังจะ release ออกมา
New Release ออกมา
ฮะว่าจะแบบกระตู้ฮูปลุกใจกระเทยไทยได้อีกมากน้อยแค่ไหนนะครับ
ถูกต้อง
จริง
เดี๋ยวเราติดตามกันอย่างแน่นอน
บลิงไทย
คิดว่าทุกคนที่อยู่ตรงนี้ก็น่าจะได้ติดตามของน้องทุกคนอยู่แล้ว ซึ่งเราเองก็ติดตามน้องด้วยเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าก็อย่างที่บอกว่าเราก็คือ ชอบน้องลิซ่าใช่
ใช่
ฉันชอบแบ็คพิง
อ่ะพูดอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยอ่ะก็อยากให้
คือจะย้ำให้รู้ว่าชอบ
อยากจะย้ำมารู้ว่าชอบ
ชอบ
อืม
แล้ว
มากๆแล้วจะกลับไปซ้อมเต้น
ใช
ใช่
ก็ยังไงก็ไปติดตามน้องๆกันนะครับเพราะพวกเราก็จะติดตามด้วยแล้วก็ติดตามเป็นกำลังใจพวกเราด้วย
อืม
ใช่
หากมีเพลงไหนที่อยากให้พวกเราเนี่ยตามไปดูไป react ไปแบบเมาท์มอยม่วนจอยกันก็เข้ามาเมนกันใต้คลิปได้เลยนะครับหรือสำหรับเพลงนี้ที่มีข้อมูลอะไรที่อยากให้แบบพี่ๆแบบกระตู้ฮูแล้วก็
อยากรู้อีกว่า
เออ
ว้าวอีก
อยากพี่ต้องรู้เรื่องนี้มา
เมน ใช่
ใช่
เมนเพราะว่า
เรื่องนี้พี่ต้องรู้
มาเมาหน่อย
ฉันอยากรู้
มาให้ความรู้หน่อย
มาเลย
ใช่ให้ความรู้หน่อยเพราะว่าเราอ่ะจริงๆเราดูเรารู้เราเห็นแค่ตัวแบบว่าลิซ่าคือหมายถึงว่าความสวยความสนุกความม่วนจอย
เออ
อะไรกว่านั้น
ความอะไรเงี้ยแต่บางทีรายละเอียดกว่านั้นเราอาจจะยังไม่ทราบซึ่ง
เออ
ใช่
รอทุกคนอยู่นะครับเข้ามาเมนพูดคุยกันได้เลยก็ติดตามเป็นกำลังใจพวกพี่ด้วยนะครับโดยการกดไลค์กดแชร์กด
อืม
Subscribe ในทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Twitter TikTok แล้วก็ YouTube ที่สำคัญใน
YouTube
YouTube เป็นกระดิ่งติ๊งตองนะครับจะได้รู้พวกพี่นะความสนุกสนานแบบนี้มาฝากแล้ววันนี้ทั้ง3คนขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอได้ในคอนเทนต์ต่อไปวันนี้สวัสดีครับ
ปิ๊งปอง สวัสดีครับบาย
สวัสดีครับ